ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมบาบูกันในรายการ OPZ TV กับนายยูกันในเกม GTA V GTAV ออนไลน์แต่ว่ามาเล่นกันในโหมดออฟไลน์นะครับนะหลังจากที่ว่า part ที่แล้วเนี่ยเราก็ไปตาลีบันคนเดิมเพิ่มเติมคือตาลีบันนะครับนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสุโก้ยเดนสุแหนจริงนะครับมาเย็นแค่โอ้โหเป็นการ stun jump ได้อย่างดีเยี่ยมเลยมึงเย็ดเป็ดมาถึงก็ตายแล้วแล้วเย็ดปอ ก็มีคนมากมายนะครับนะน้องๆพี่ๆเพื่อนๆมากมายมาถามว่าทำไมพี่บูมถึงต้องเสียงดังในช่วงต้นคลิปก็น้องเอ้ยคนมันพลังเยอะน้องคนมันพลังเยอะนะครับนะก็ต้องมีการระบายพลังกันหน่อยไม่ได้นะครับเดี๋ยวเก็บไว้นานๆเดี๋ยวตัวมันแตกนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องระบายออกมาหน่อยนะครับเออการมีพลังเนี่ยมันก็ต้องใช้อย่างคุ้มค่านะครับมาใช้อย่างให้เต็มเวลาไม่ได้เลยพี่น้องนะแม่นี่มาตึงก็ได้รถดันดีเดียมเลยนะอืมอยู่กับไมเคิลคนเดิมนะนะเพิ่มเติมคือวัวลิงแล้วๆนะเย็ดผมนะ มาพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปชายหาดกันดีกว่าแหม่มักแบบไปที่ชายหาดแล้วนะครับเอ้ยจ่า <laughs> มา <laughs> โอ้โห วันนี้นี่พี่เสพมาหลายหลุมน้องพี่เสพมาหลายหลุมแม่บอกเลยการจะมาทำ GTA V ได้นี่ต้องมีการเสพม้าดมกาวมาก่อนนะ <laughs> อยากเล่นสวนสนุกจังเลยฮะที่นี่มีอะไรบ้างอะลูกเย็ดเก้คนเยอะจิบไม่เย็ดปอม เจอหน้าพอเป็นพันนันแล้ว <laughs> แหม ส่งพลังจากมึงเอ้ยเล็ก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 หลดกล้วยเลยเล็กเล็กเก็บแบบเล็ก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  <laughs> มึงเล็กมึงเล็กมึงเล็ก <laughs> เล็กไว้เล็ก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 ความเร็วโอ้โหยัดเก้อย่างเท่เลยมึง <laughs> จ้าจ่ายสัตว์ยาอย่าอย่าอย่าใจเย็นเย็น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 ไป อืมอากาศเริ่มร้อนแล้วครับนะตอนนี้อุณหภูมิในห้องยี่สิบองศาครับมาเปิดแอร์แต่ว่ารู้สึกว่ามันร้อนเหลือเกินครับนะมันทรงพลังจนมันร้อนไม่รู้จะร้อนไปหน่อยนะครับนะรถมันก็หักเลี้ยวยากจังเว้ย <laughs> กูไม่แปลกใจเลยทำไมมันหักยากเหลือเกิน เฮ้ยชิบหายวายทูเก้เลยเดี๋ยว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  ไม่ ไอ้เหี้ย ระเบิดไปแต่มึง <laughs> ไปแล้วบูมเอ้ยบูมไปแล้วเว้ยกูไปแล้วเว้ยไปแล้วพี่น้องเจ้าไตเอ้ยกูไม่อยู่แล้วเหยียดปมอุ้ยตรงนั้นมีรถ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 มีรถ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  <laughs> ถึงเวลาหนีนะบูมได้เวลาระบูมที่เราจะหลบหนีทางน้ำไปแล้วบูมไปแล้วเหยียดปมแค่ไปบูมแค่ไปอย่ายิงอย่ายิงตำรวจครับอย่ายิงโอ้ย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 เจอแล้วเหยียดแรมทางทำมาหากินกูกูไปแล้วพี่น้องเจ้าไตเอ้ยกูไปแล้ว <laughs> อ่าไม่ได้แดกพี่น้องน้องเอ้ย บอกแล้วการหลบหนีของพี่นี่มันระดับประการน้องระดับประการมาตึ้งก็ติดดาวเร็วราวเหยียดปอมติดดาวต่างเปเด็กกูเดี๋ยวเดี๋ยวขอ mark map ก่อนขอ mark map ก่อนเดี๋ยวเราจะหนีแบบ extreme extreme อืมรู้สึกมันจะมีทางใต้ทะเลอยู่แถวตรงนี้นะเออเดี๋ยวผมจะดูที่มันอยู่ตรงไหนนี่ได้ข้าวมันอยู่ตรงนี้นะจะเป็นทางนี้ไปเลยพี่น้อง พี่น้องไปเลยพี่น้อง อือหืออย่างนี้ต้องเข้าแล้วเข้าทำแล้วบูมต้องเข้าทำแล้วยัดแค่อย่างเท่เลยมึงไปแล้วกับพี่น้องเอ้ย <laughs> ว้าว ไอ้สัตว์ ชิบหายแล้วยี่กูก็นึกมีทางไปต่อได้ไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> ไอ้บูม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 รีบไปบูมรีบไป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 เออไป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  เกตปอมจะรีบหาพ่อมึงเหรอไปแล้วบูมต้องออกนอกทะเลแล้วบูม ไป <laughs> ดิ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 บดิบดิบดิบยัดแค่ยัดแค่ <laughs> มันโว้ยว้าวได้จริงก็จับกูให้ได้สิโธ่ นี่นี่นี่เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอระเบิดพี่หน่อยน้อง sticky bomb sticky bomb เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวน้องใครเป็นไก่นี่นะแหม มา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 มึงมามึงมาเหยียดปอมมึงมาเหยียดปอมมึงมามึงมา <laughs> มาเต้กว่าเกินนี่ไงกูเจอแล้วกูเจอทางเข้าแล้วเหยียดปอม <laughs> เวเนซุเอลาอยู่ในนี้แล้วน้องเออ ไปเลยพี่น้องเจ้าไตเอ้ยพี่น้องเจ้าไต <laughs> แค่นี้ก็ตามมาจับกูไม่ได้แล้วพี่น้อง <laughs> แม่คนอะไรมันจะเทพขนาดนี้แม้แต่การหลบหนียังเทพเลยมึง บอกแล้วจะมายุ่งกับปีนี่มันเร็วเกินไปเร็วเกินไปสี่พันล้านปีเนาะโคตรจะเท่นะโอ้แค่นี้ก็หลุดดาวแล้วโต คิดดอต่างเปล่าจริงอ๋อเย็ดแม่มีเรื่องมึงมึงมีเรื่องกูเออเด้อเด้อเด้อไอ้เจะต่อยกูอ่ะโตไอ้ความเร็วมันระดับประกาศเลยน้องเอ้ยจะต่อยพี่นี่มันช้าเกินไปหรือเปล่าเลยต่อยอย่างนั้นนี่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 เขาเรียกการการวนเวียนเทียนแล้วก็ โคกหนักตีเหยียดผม อ่ะได้ได้ได้ต่อยพี่ไม่โดนดิโดโดโด เหยียดแม่มึงเปื่อ ว่าดอกไอ้ยาเหยียดแม่โอ๊ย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 มีการลบกันไว้โอ๊ยจ้าโอ๊ยจ้า เหยียดแม่เหยียดแม่ ไปเลยพี่น้องเจ้าตายเอ้ยจนเลยเหยียดแม่ว้าว กูเกือบตายเหยียดปอมอุ้ยอุ้ยนี่มันอะไรนี่มันเกิดสงครามโลกครั้งที่สองอะไรตรงนี้ จนเลยเหยียดแม่จนเหยียดแม่จนเหยียดแม่จนกูจนที่จนเหยียดแม่จน พี่โยกหน้านะน้องเออ น้องเดินไม่ระวังอะน้องหารถผ่านนี่เดินไม่ระวังลูกซองลูกซองพี่ต้องใจลูกซองเอ้ยบ้ายืนหน้าปลอมตรงนั้นนะ เดี๋ยวนี้ <coughs> บาบูมจะลงคลิป GTA V เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะประกาศผลคลิปวอซีนะครับนะคนที่ได้กิจกรรมเป็นโคโนสเคียวแล้วก็โคโนสปืนใช่ไหมเออปืนโคโนสกับเคียวโคโนสนะครับเดี๋ยวจะประกาศกิจกรรมหลังจากลงคลิปได้ไม่นานเนาะประมาณเย็นๆนะครับเพราะว่าตอนนี้บ่าวบูมอัดเป็นตอนประมาณเที่ยงคืนของวันที่วันนี้แหละเออเที่ยงคืนของวันนี้แหละนะครับนะตอนนี้บูมบ่าวบูมกำลังแก้ตอนเที่ยงคืนนะครับข้างบ้านกำลังเปิดไฟด่าเลย <laughs> ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะห้องมันเก็บเสียงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าจะแหกปากและใครจะได้ยินนะครับนะเฮ้ยกูรักรถมึงนี่มึงเห็นไหม <laughs> เฮ้ยเจ๊ เห็นข่าวว่าเดินช้าจะได้เร่งความเร็วให้ <laughs> โอเคครับพี่น้องตอนนี้เราเข้ามายังน่าจะเป็น โกดังเรือไหมน่าจะเป็นท่าเรือนะครับท่าเรือท่าเรือควอรี่ใช่ไหมวะหรือว่าเป็นสถานที่ทำการราชการหรือว่าอะไรบางอย่างไม่น่าใจครับน่าจะเป็นท่าเรือกับท่าขนส่งหรือเปล่า กรมการขนส่งทางบกทางทะเลทางอากาศประมาณนั้นไหม น้องอยากพลัดทะเลไหม <laughs> โอ้ยมีความสุขเว้ยมีความสุขเกมไม่ได้จะทำให้กูมีความสุขขนาดนี้ไอ้บ้าวยืนทำอะไรยืนแชทกับสาวๆบอกเลยว่านี่เป็นวันสุดท้ายของผม <laughs> กูจะจิ้มให้เหยียดป้อมนายมาเต็มเม็ดอุ้ยนายมาเพียบเลยมึงเอ้ยนายมาเอ้าไอ้ย่าหลุดดาวแล้วเอ้าหลุดดาวแล้วผมผมเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ สวัสดีครับคุณตำรวจผมเพิ่งฆ่าคนไปเมื่อกี้แต่ว่าดาวผมหลุดแล้วตอนนี้ผมเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วครับนะแม่สามารถออกไปใช้ชีวิตในสังคมได้ อย่างปกติแล้ว <laughs> เฮ้ยนี่มันยามที่กูฆ่าไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอวะสวัสดีครับยาม เคยเห็น ลิงออกมาเดินเพ่นพ่านไหมเหยียดไปพูดมากพูดมากเสียบชายโครงได้เลยมึง <laughs> เหยียดพร้อมติดดาวแล้วเรากูชีวิตปีนี้กินแต่เคยใครเคยกินเคยบ้างครับนะเคยภาษาใต้ก็เรียกว่ากะปินั่นแหละครับเออภาษาใต้ก็เรียกว่าเคยส่วนภาษากลางก็เรียกว่ากะปินะครับนะกะปิกะปิของสุราษฎร์ธานีเขาจะเรียกว่าเคยนะครับภาคใต้ส่วนมากเขาจะเรียกว่าเคยกันนะครับเคยที่เป็นภาษาใต้นะแต่ถ้าว่ากะปินี่หมายถึง หมายหมายถึงก็หมายถึงเคยนะ <laughs> กำลังอร่อยอร่อยเลยใช่ไหมเดี๋ยวกูจะยิง sniper ให้แฮมเบอร์เกอร์มึงตกเลย <laughs> เออกิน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 ไอเหยียดป้อมจริงใจเลยอ้าวเอาบักเฉย เอาบักเฉยเลย <laughs> เฮ้ยบ้าวทำไมมึงถึงไม่วิ่งไปเหมือนคนอื่นนะ เฮ้ยทำไมมึงไม่วิ่งไปห้าคนอื่นวะ <laughs> มึงจะตั้งการ์ดทำไมเสียบเสียบ <laughs> ล้มได้สวยนี่หว่า ถ้าเราเอา ซี โฟร์ แปะตรงนี้แล้วก็แปะทุกๆอันตรงนี้เนี่ย แล้วก็เดินหันหลังให้แล้วกดตัว G นี่น่าจะเป็นอะไรที่แบบน่าจะเหมือนหนังฮอลลีวูดชั้นเยี่ยมเลยนะน่าจะเหมือนประมาณว่าศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยประมาณนั้นเลยนะแม่ดึมดึมตูดูดึมตุมตูดูดึมยัดแค่อย่างเท่เลยมึงอ่า ว้าวทางนี้มันเคยได้มา มันขึ้นไปบนใต้สะพานได้ด้วยเหรอยัดแค่ ร้อยวันพันปีกูไม่เคยวิ่งมาเลยแถวนี้อือ โอ้ทางลัดไอสัตว์ทางลัดยัดเป็ด position ดีเฮียตรงนี้นี่ position ยอดเยี่ยม position ยอดเยี่ยม ตำรวจมาตรงนี้เราก็จะสามารถเราก็จะสามารถปีนมันตรงนี้ได้ใช่ไหมเออแม่มาหลบกระสุนอีกฝั่งหนึ่งได้แล้วก็เล็งบาซูก้าเพื่อไปกำจัดศัตรูตรงนี้ได้เย็ดแบบอย่างเสเลย <laughs> เป็นไงล่ะพี่น้องชาวไทยเอ้ยแม่ตรงนี้ยังมีที่แอบด้วยเย็ดเก้มีที่แอบกันเนาะโอ้ นี่มัน the best of position เลยนะนี่ฮะนี่ยิงแบบ no scope ยิงแบบ no scope นั่นนะเป็นไงมั่งเน่เน่อันดา <laughs> มาเตอร์กว่าเกิดแล้วถ้าว่าเกิดกรณีฉุกเฉินเราสามารถปีนตรงนี้แล้วกระโดดลงน้ำหนีไปได้ไอ้จ้าโอ้โต นี่มันการวางแผนระดับประการเลยนี่หว่า <laughs> สมกับเป็นบ่าวบูมซ่าตาลีบันจริงๆขอยิงรถสักหน่อยดิลูก <laughs> ว้าวพี่จะก่อคดีห้าดาวตรงนี้แหละลูกกูจะก่อคดีห้าดาวตรงนี้แหละนานเครื่องบินอย่าแบบเครื่องบินเครื่องบิน no scope อย่างนี้โดนแน่ๆยัดแค่บอกแล้วความแม่นยำนี่แบบ ระดับพระการระดับพระการ <laughs> มึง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 มามึงมา นี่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 โอ้โหขอเล่นโหมด เอฟ พี เอส หน่อยเถอะจะได้แบบเมามัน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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเคครับพี่น้องครับก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับ GTA V GTA V ออนไลน์แต่ว่ามาเล่นกันในโหมดออฟไลน์นะครับนะวันนี้ผมบาบูมก็ต้องลากันไปก่อนสำหรับใครที่มาชมมาเรมาอะไรก็ตามแต่สามารถเรได้ในรายการ OPZ TV วันใน channel นะครับนะวันนี้ผมบาบูมก็มาเล่นกับปอห้อมปากห้อมคอนะครับมาตะลีบันตะล่มเมืองกันเล่นๆเนาะเออสำหรับใครที่ว่าอยากแลกคลิปอะไรนะครับก็สามารถเรได้ในรายการ OPZ TV วันใน channel นะครับนะก็คลิปหน้าอาจจะเป็นวอลซีหรือ GTA V ต่อหรือจะเป็นเกมอื่นก็ต้องรอแลรอติดตามกันต่อไปแล้วเราก็ดีมากดไลค์กด subscribe ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you ในจุดนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมบาบูมต้องลากันไปก่อนนะครับนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ <laughs> bye bye กับป้า มว้าว